ทางท่าสแบจ้า อุ้ย ถือว่ารองเท้าโอเค ชัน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 กันเลยทีเดียว ฮึบ ไปไปไป ขุนพะวอครับอีกสามกิโลแต่มัวมาเล่นน้ำอยู่นะ
ลมพัดผ่านทางไกลเส้นทางบนภูเขาสองล้อคู่ใจเราวิ่งไปในสายหมอกแวะพักที่น้ำตกฟังเสียงธรรมชาติร้องชีวิตเหมือนเป็นเพลงเดินทางไปเรื่อยเที่ยวไหน
โอ้ ยสวยจริงเว้ ย ดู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  เดี๋ยวจะพยายามแพนกล้องแล้วก็ตัดตัวไปตัดตัว
นอนนั้น ไม่ต้องมีแผ
<laughs> ตัดต่อไอ้มุมที่สวยเนี่ยมันสวยเนี่ยที่มีภูเขาเหวๆเนี่ยนะให้ได้มากที่สุดนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ
น ปล่อยใจ ขี่ไปกับสองล้อ
ก็
ภูเขาและสายหมอกคือบ้านชั่วคราวของเรา
ตกใจเลย
ใช่แคนตาลูปโซดาเราอาจจะต้องคนนะ เพราะว่ามันแคนตาลูปที่อยู่ข้างล่าง คนไม่ได้กระเป๋านะ อันนี้เป็นวิธีคนแบบ อย่างดีที่สุดอะ เห็นไหม
ใกล้จะถึงแล้วอุทยานแห่งชาติ ขุนพะวอนะครับ เหลืออีก ในนี้แจ้งว่าสี่สิบนาที ระยะทางเท่าไหร่เนาะมองไม่เห็นพอดีเลยตัวมันเล็ก สามสิบสองกิโล
นี่เลยพวกเรา เที่ยวไหน นอนนั้นไม่ต้องมีแผนปล่อยใจไปตามฝันขี่ไปกับสองล้อภูเขาและสายหมอกคือบ้านชั่วคราวของเราแค่มีมอไซค์คู่ใจก็สุขได้ทุกเส้นทาง Yeah.
ขี่ไปไม่หยุด
และตอนนี้ก็กลับมาเดินทางกันต่อนะครับกับ อี พี ที่ เก้า ตอนที่ สี่ เรากำลังมุ่งหน้าสู่อุทยานแห่งชาติขุนพะวอบนถนนหมายเลข หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า และตอนนี้เราเหลือระยะทางอีกประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลนะครับ ยี่สิบ นิดๆ เราเที่ยวไหนนอนนั่นก็ได้พาท่านผู้ชมซ้อนท้ายมาจนใกล้จะถึงอุทยานแห่งชาติขุนพะวอกันแล้ว กับช่วงเวลา สิบเอ็ด โมงนิดๆ หลังจากรับประทานอาหารต่อจากคลิปที่แล้วใน อี พี ที่ เก้า ตอนที่ สาม คลิปนี้เป็น อี พี ต่อมา บรรยากาศโดยรวมตอนนี้อาจจะเห็นในคลิปว่าแดดร้อนแต่จริงๆแล้วเป็นอากาศที่เย็นมากอยู่ในป่าอยู่ในเขาเย็นจริงๆเรามาเดินทางกันต่อมุ่งหน้าสู่อุทยานแห่งชาติขุนพะวอลุยเลยพวกเรา
ในถนนสายหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้านะทางในช่วงนี้ก็ เมื่อกี้ผ่านทางไม่ค่อยดีมาเขากำลังทำ ไม่ใช่ไม่ค่อยดีเขาเขากำลังทำจังหวะมันพอดี และช่วงนี้ถนนก็ไม่ได้ใหญ่มากอะไรนะครับ มีป่าบ้างพังบ้างเป็นธรรมดา โชคดีที่มันไม่พังเยอะเพราะว่าบนนี้มันไม่น่าจะมีรถใหญ่เข้ามานะครับ รถขนพืชพันธุ์ทางการเกษตรก็จะเป็นพวกรถกระบะ ปกติรถคอกธรรมดาก็หนักเต็มที่ก็เท่านั้นแหละ ไม่ถึงขนาดรถใหญ่นะครับ ถนนก็เลยได้ใช้งานกันนานๆยาวๆไปเลย แล้วตอนนี้ก็เหลือยี่สิบ กว่ากิโลนิดๆนะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสามโลก็ จะถึงแล้วอุทยานแห่งชาติขุนพะวอ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมง สี่สิบสามนาทีนะครับ คิดว่าน่าจะไปถึงราวๆเที่ยงกว่าๆไม่เกินเที่ยงครึ่งราวๆนั้นนะครับ แต่จากเป้าหมายเดิมนะครับคิดว่าน่าจะมาถึง สิบเอ็ดโมงหรือ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ก็ล่าช้าไปกว่าเดิมหน่อยเพราะว่า ตื่นช้าด้วย อาจจะเจ็บของอะไรด้วยเพราะว่าตื่นช้าก็มีเหตุมาจากเมื่อวานอีกนั่นแหละ เพราะปกติผมไม่ค่อยตื่นสายนะ เมื่อคืนนอนน้อยก็มันไม่ตั้งนาฬิกาปลุก ปล่อยให้มันตื่นเองโดยธรรมชาติ ก็สรุปแล้วมันตื่นเจ็ดโมงพอดี
พักผ่อนขี่ไปในป่าเขา จนเช้าเจอสายหมอก
ลุยเลยพวกเรา
วันนี้ก็พาท่านผู้ชมนะครับ เที่ยวไหนนอนนั่นพาท่านผู้ชมมาซ้อนท้าย ลัดเลาะไปตามไหล่เขาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะดูเป็นป่าจริงๆแล้ว เป็นป่าที่เป็นป่าแล้วไม่ไม่ค่อยมีข้าวโพดแล้ว ไม่ค่อยหัวโล้นแล้วพูดง่ายๆเริ่มเป็นป่าทึบๆแล้วนะครับ ทึบๆโอ้ยดูเป็นเหวหัวหูอื้อ คุยก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงเพลงเพราะหูมันอื้อครับ มันเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเนี่ย โอ้ยโค้ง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  เริ่มมีป่ามีต้นไม้หนาแน่นนะครับตรงนี้
เมื่อสักครู่ก็ได้ผ่านเส้นทางที่เขาเพิ่งทำมา ถ้าใครมาในช่วงฤดูหนาวเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาคิดว่าน่าจะเสร็จพอดีนะครับ จะได้เดินทางกันแบบเรียบๆถนนสวยๆสวยๆกันเลยทีเดียวในช่วงที่ผมมานี่ผมมาก่อน เขากำลังทำทางกันพอดีใครมาหลังจากนี้คิดว่าทางน่าจะเสร็จแล้ว บรรยากาศตอนนี้ก็รู้สึกว่าหนาวเย็นเยือกกันเลยทีเดียว ไม่ได้ร้อนเหมือนในคลิปนะ พอขับรถผ่านแดดก็รู้สึกอุ่นๆดี พอเข้าร่มก็หนาวอีกแล้วแหละนี่แหละครับก็คือความพิเศษของธรรมชาติป่าและขุนเขา ยิ่งเราเข้าใกล้ถึงอุทยานแห่งชาติขุนพะวอป่าก็เริ่มทึบนะครับ มันก็เริ่มเย็นเป็นเรื่องปกติ มีต้นไม้ใหญ่มีความหนาแน่นของต้นไม้นะครับ มันก็ดูดความร้อนไปหมดเนาะทำให้เราขับรถเย็นสบายเลย ไหนๆตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงอุทยานแห่งชาติขุนพะวอกันแล้ว ซึ่งก็รู้สึกได้โดยบรรยากาศเริ่มเปลี่ยนจากถนนที่ร้อนๆตอนแรกที่เราเพิ่งออกจากบ้านตากมาตอนนี้ก็เย็นสบายอย่างที่บอกไปแล้ว ทันทีจากที่ถนนโล่งๆกลายเป็นป่าเขาต้นไม้สูงลมเย็นและความเงียบที่เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งความเงียบมันดังนะครับ ดังขึ้นเรื่อยๆ ขุนพะวอเป็นอุทยานที่เหมาะกับคนรักการเดินป่าแบบจริงจัง สำหรับมือใหม่ที่คิดจะเริ่มเดินป่านะครับ ผมคิดว่าไม่ใกล้ไม่ไกลจนเกินไปในระยะทาง สาม กิโลไปกับ หก กิโลเนี่ย แล้วผมดูรีวิวมาแล้วก็ค่อนข้างง่ายนะครับ ไม่ชันมากก็ชันนั่นแหละ แต่ว่าทางเดินเขาสะดวกสบายไม่ต้องปีนป่าย พูดว่าชันนะมันชันแน่ๆ มีทั้งทางดินทางหินลำห้วยและเนินเขาให้ได้ออกแรง ไม่ใช่เดินสบายๆ แต่เป็นการเดินที่ได้เหงื่อได้กลิ่นป่าได้ความรู้สึกว่าเรากำลังเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติแบบจริงๆ กิจกรรมหลักของที่นี่แน่นอนครับ คือการเดินป่าไปน้ำตกขุนพะวอที่เรากำลังจะพาท่านผู้ชมซ้อนท้ายไปกับเราไปเดินป่าด้วยกัน ในส่วนของเส้นทางนั้นจะพาเราเดินผ่านป่าดิบเขาป่าเบญจพรรณบางช่วงต้องเดินลุยดินลุยโคลนข้ามลำห้วยเล็กๆ ระหว่างทางจะได้ยินเสียงนกเสียงน้ำและความเงียบที่เมืองกรุงที่เราจากมาหาไม่ได้ และสำหรับสายลุยการเตรียมตัวสำคัญมากรองเท้าเป็นเรื่องที่สำคัญรองเท้าต้องเป็นรองเท้าเดินป่าที่เกาะพื้นดีกันลื่นเสื้อผ้าเลือกแบบแห้งไวและระบายอากาศได้ดี และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้กับระยะทางที่เดินไกลๆที่สำคัญก็คือต้องเตรียมน้ำไปสักขวดให้พอดื่มนะครับหรือใครกินมากเตรียมไปสักสองขวดหรือไม่ก็ขวดใหญ่ขวดเดียวก็พอเส้นทางมันใช้แรงพอสมควร สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหากเราออกมาไม่ทันแล้วมันมืดก็ต้องเตรียมไปก็คือไฟฉายแล้วก็ยาประจำตัวที่สำคัญอีกอย่างก็ถุงกันน้ำสำหรับใส่โทรศัพท์อะไรแบบนี้เผื่อฝนตกระหว่างทาง และที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดที่เราจะต้องเตรียมก็คือใจ ใจที่พร้อมรับธรรมชาติ พร้อมความช้าลงพร้อมฟังเสียงป่า เพราะการเดินป่าที่ขุนพะวอไม่ได้มีแค่ปลายทางที่เป็นน้ำตก แต่มีระหว่างทางที่สอนให้เราอยู่กับปัจจุบันทุกก้าว เดี๋ยวเราจะเข้าไปลุยกันจริงๆแล้ว ขุนพะวอป่าที่ไม่ได้ให้แค่ภาพสวยๆ แต่ให้ประสบการณ์ที่ยังติดอยู่ในใจไปอีกนาน อุทยานแห่งชาติขุนพะวอ สรุปของที่จะเตรียมสั้นๆง่ายๆนะครับก็จะมีรองเท้าเดินป่าที่สามารถกันลื่นได้แล้วก็สามารถลุยน้ำด้วยได้ยิ่งดีนะครับแล้วก็น้ำที่จะต้องเตรียมไปเนาะน้ำกินระหว่างทางแล้วก็เสื้อผ้าขอให้เป็นแบบโปร่งสบายแห้งเร็วนะครับเพราะว่ามันจะต้องชุ่มเหือตลอดแล้วก็ถุงกันน้ำเนาะถุงที่สามารถใส่โทรศัพท์ได้ของจำเป็นได้ในการเดินระหว่างทางเผื่อฝนตกเบื้องต้นของคร่าวๆก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้สำหรับตัวทากตัวคุ้นเนี่ยยังไม่ได้รับข้อมูลมาว่าที่นี่จะมีก็เลยไม่ได้เตรียมมาเดี๋ยวลองไปเดินดูก่อนแล้วถ้ามีจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็ไปเจอกันอีกทีใกล้ๆถึงอุทยานแห่งชาติขุนพะวอกันเลยลุยเลยพวกเรา
โอ้ย โอ้ยหนาว บรรยากาศมันเย็นจังเลย ผมนึกถึงเสื้อพุกลินแล้วสิ อากาศอีกแล้ว แม่ตื่นอ้าวแล้วใครไปปลูกอ่ะ ตำบล บ้านแม่ตื่น
ตอนนี้เราก็มาถึงด่านด้านหน้าแล้วก่อนถึงบ้านแม่ตื่นซึ่งบ้านแม่ตื่นเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านก่อนที่จะถึงอุทยานแห่งชาติขุนพะวอเนาะเป็นหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขาของจังหวัดตากสองข้างทางเนี่ยเราจะเห็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายเป็นบ้านไม้ปลูกกันแบบง่ายๆสวนไร่และทุ่งนาที่ยังพึ่งพาธรรมชาติแบบเป็นหลักชุมชนแถวนี้ส่วนใหญ่เป็นชาวกะเหรี่ยงกับชาวบ้านดั้งเดิมที่อยู่กับป่าอยู่กับน้ำมานานรุ่นต่อรุ่นแม่ตื่นถือเป็นเหมือนประตูบานแรกก่อนเข้าสู่ผืนป่าขุนพะวอเป็นจุดพักใจก่อนเข้าสู่เส้นทางสายลุยจริงๆจากความสงบของหมู่บ้านอีกไม่นานเราก็จะได้เจอกับความดิบของป่าใหญ่การเดินทางกำลังจะเปลี่ยนจากถนนในหมู่บ้านไปสู่เส้นทางของนักเดินป่ากันแล้วเหลือไม่กี่อีกอึดใจเราก็จะถึงอุทยานแห่งชาติขุนพะวอแล้วเราจะพาท่านผู้ชมไปเดินป่าด้วยกันไปดูกันว่าจะเป็นป่าทึบป่าแน่นหนาอย่างที่ว่าไหมจะสวยงามขนาดไหนและจะเหนื่อยยังไงไปเจอกันอีกทีหน้าอุทยานลุยเลยพวกเรา เราก็มาถึงแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติขุนพะวอ ในเวลาเที่ยง สิบห้า นาทีอุทยานก็ได้ต้อนรับเราด้วยทุ่งนาเขียวๆชอุ่ม เห็นแล้วสดชื่นรู้สึกว่าจะเป็นนาขั้นบันไดด้วย สวยงามเหมือนกับภาพวาดเลยเป็นนาขั้นบันไดสีเขียวชอุ่มลดหลั่นเป็นลำดับไล่ลงกันเป็นขั้นบันไดกันเลย ก็ยังมีนักท่องเที่ยวขับสวนกันออกมาด้านหน้าเราก็มีรถเก๋งหนึ่งคัน คิดว่าน่าจะมาเที่ยวเหมือนกันเนาะแต่ตอนนี้เราก็ต้องทำเวลานะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันเดินป่า ยังหลงไหลกับทุ่งนาสีเขียวที่เป็นขั้นบันไดอยู่ แต่ก็ไม่มีเวลาสามารถจอดดูได้ เดี๋ยวต้องมุ่งหน้าสู่อุทยานเลยนะครับ แล้วก็ไปลงทะเบียนกัน ลุยเลยพวกเรา และตอนนี้เราก็ได้ติดต่อทางเจ้าหน้าที่เรียบร้อยนะครับ เราไม่ต้องลงทะเบียนเนาะ เพราะว่าเราได้จองที่พักไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อไปห้องพักแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะพาไปอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราก็อยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติขุนพะวอนะ เป็นในตัวของที่ทำการ จะเป็นทุ่งหญ้าสวยๆเขียวๆ เป็นลานกว้างๆ มีมิติเป็นภูเขาสลับซับซ้อน ถ้าใครเคยดูในโซเชียลมาก็จะเห็นอุทยานแห่งชาติขุนพะวอเนี่ย ใครมาถ่ายก็ชอบมาถ่ายในช่วงนี้เป็นถนนสวยๆกันเลยทีเดียว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวจะเดินป่าไม่ทันก็มุ่งหน้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่ในส่วนของที่พักน่าจะเป็นข้างบนก็ขับเอื่อยๆ เพราะว่าวิวมันสวยเนาะ เผลอไปแทนที่เราจะต้องรีบ เดี๋ยวมุ่งหน้ากันต่อเลยไปตรงติดต่อเจ้าหน้าที่กัน ระหว่างทางก็ดูภาพเป็นภาพสวยๆ เป็นทุ่งหญ้ากว้างๆ มีเต็นท์ซึ่งยังพอมีเต็นท์ที่มาพักอยู่บ้าง แต่เขาน่าจะเป็นวันกลับเขาแล้วเนาะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์แล้วคงไม่ค่อยมีใครมาพักวันอาทิตย์ แล้วก็เพราะว่าวันจันทร์จะต้องทำงานกันแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่จะต้องติดต่อเจ้าหน้าที่แล้วเพื่อไปดูที่พักกัน เราก็ชมบรรยากาศกันไปพลางๆ ระหว่างที่รอคุณผู้หญิงติดต่อกับเจ้าหน้าที่เพื่อไปที่พักเพื่อไปเก็บของสัมภาระของเรากัน ลุยเลยพวกเรา
ก็มาถึงแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติขุนพะวอ เจ้าหน้าที่มาแล้วกำลังจะพาไปบ้านพัก ลุยเลยพวกเรา ตัดหญ้าก็เหนื่อยแล้วนะเจ้าหน้าที่
เราต้องต้องต้องตัดให้เป็นสภาพนี้ด้วยนะ
ไปขายเขานะ
ไม่งั้นมันไม่สวย คนตัดที่ไม่อยากให้หญ้าเกิด
อันนี้เลยนะพี่
ได้อย่างนี้
มาตาใช่ไหม
เอาลงนะ จอดตรงไหนก่อน จอด แถวเวิร์กนี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูห้องเขาก่อนนะ
และตอนนี้เราก็เก็บของเป็นที่เรียบร้อย เรากำลังจะมุ่งหน้าไปสู่จุดเริ่มเดินป่า ในเวลาบ่ายโมงสิบห้านาทีกว่าจะเก็บของเสร็จทั้งถอดอุปกรณ์บางส่วนจากรถแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับการเดินป่า แล้วก็เตรียมข้าวของที่ได้บรรยายไว้ในตอนก่อนจะถึงอุทยานแห่งชาติขุนพะวอเนาะก็จะมีของที่สำคัญก็มีรองเท้าอะไรเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยพร้อมกับมุ่งหน้าทางเดินป่า ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงไปจุดเริ่มเดินป่ากัน ใช้เวลาเก็บของต่างๆนานพอสมควรเลยก็เกือบเกือบชั่วโมงตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงจะยี่สิบแล้วเนาะเราล่าช้ามาก็ประมาณชั่วโมงครึ่งได้แล้วเนาะเกือบเกือบชั่วโมงครึ่งชั่วโมงกว่าแน่ๆแหละภาพสวยก็เลยทีเดียวเนาะตรงนี้เป็นจุดที่ใครมาก็ต้องมาถ่ายตรงนี้ลงโซเชียลกันอากาศตอนนี้ไม่ได้หลอกลวงนะครับเห็นแดดจ้าๆแบบนี้ก็ร้อนตามภาพเลยไม่หนาวเหมือนตอนที่เราขับรถมาระหว่างทางเมื่อกี้แต่คิดว่าพอเดินเข้าป่าก็น่าจะร่มลงทำให้เดินได้สะดวกสบายกันส่วนในตัวหน้าอุทยานก็จะมีคนพักพอสมควรพักจากเมื่อคืนหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่น่าจะเพิ่งมาน่าจะใกล้เก็บของกลับกันแล้ว ผมคิดว่านักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะไม่มากไม่มายจนเกินไปพอดีไม่ถึงกับเงียบจนเหงาแล้วก็ไม่ได้มากจนที่เราแบบวุ่นวายกันไปก็โอเคครับถือว่าสวยงามโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่จุดเริ่มเดินลุยเลยพวกเรา
เนี่ยพวกนี้คือคนที่เขาเดินเข้าไปเราน่าจะเจอคนพวกนี้
เรากำลังเดินกลับ รอในร่มนะ
เราก็มาถึงอุทยานแห่งชาติขุนพะวอนะครับกำลังมุ่งหน้าเดินนะครับ เดินไปสู่น้ำตก อีกประมาณสามกิโลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแผนผังกันคร่าวๆก่อนเนาะ ตอนนี้เราอยู่คุณอยู่ที่นี่นะครับ ก็กำลังจะเดินไปที่จุดชมวิวที่หนึ่งนะครับ โอเค ลุยเลยพวกเรา ครับตอนนี้ก็เป็นธรรมชาติแบบ อืม เป็นธรรมชาติ ผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่ามันเป็นทางคนเดินแล้วก็เลยหายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ มันไม่จ๋าขนาดนั้น ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยต้องเป็นป่าแบบดิบๆเลยนะในในความคิดผม อันนี้เราก็เจอ ลำธารแล้วนะครับเขามีสะพานให้ข้ามนะครับ แต่ ระดับนี้แล้วครับมันต้องลุยครับ นี่ครับคุณผู้หญิงขึ้นสะพานไปแล้วนะครับ แต่ระดับผมนะครับมันต้อง นี่ครับ ระดับนี้แล้วนะครับมันต้อง ฮะ น้ำเย็นมากเลย โอ้ ขุนพะวอนะครับอีกสามกิโลแต่มัวมาเล่นน้ำอยู่นะ ขาไม่ค่อยดีต้องค่อยๆหน่อย ไปลุยกันต่อครับ ตอนนี้ผ่านมาแล้วนะครับ น่าจะสักห้าสิบเมตร เหลืออีกสองกิโลกว่าๆสุดท้ายนะครับ มุ่งหน้าสู่น้ำตกอุทยานแห่งชาติ น้ำตกพะวอไหมถึงพะวอ โอ้ คุณผู้หญิงฟิตมากนะครับตอนนี้เดินขึ้นแล้วครับ เดินทางชัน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 เลยทีเดียว ลุยเลยพวกเรา
ต้องวางตรงนั้นนะแกต้องถือไม้เธอแล้ว
ลุยเลยพวกเรา โอ้ย โอ้ย ถือว่ารองเท้าโอเค ชัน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 กันเลยทีเดียว ฮึบ ไปไปไป เป็นทางขึ้นชัดเจนนะครับ ไม่ต้องกลัวหลงนะเป็นทางแบบชัดเจนตลอดทาง หอบแล้ว เดินป่าเดินป่า อันนี้แค่เนินเดียวนะครับ และตอนนี้ก็ยัง ไม่เจอผู้ใดสวนไปสวนมา ไปกันต่อ ลุยเลยพวกเรา มีทานน้ำเล็กๆครับ มีทานน้ำเล็กๆนะ สวยๆสวยๆเลย ไม่สวยเท่าไหร่ เป็นทานเล็กๆขึ้นอีกแล้ว
ลุยไปในทางที่ ในหัวใจธรรมชาติเป็น sound system
น่าจะผ่านมาได้สักร้อยสองร้อยเมตรได้แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีข้างหน้า ลุยเลยพวกเรา
ไม่ต้องมีแผนโลกกว้างยังรออยู่
ใครแข็งแรงกว่านะครับ เขาก็ไม่ใช่ช้างเท้าหน้าอะไรหรอกแต่มันมีเหตุผลไง โอ้โห ขอขั้นตรงนี้ก่อน
อยู่ไกลๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเพราะว่ามันเดินไปได้
ลุยเลยพวกเรา